สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์กิติยา วันนี้เราจะมาเช็คดวงความรักค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยลัคนาราศีมีนกรกฎพิจิกค่ะ การดูแบบนี้นะคะ ก็เป็นการดู โดยภาพรวมค่ะ ก็จะบอกเสมอว่าอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างดูไว้เพื่อเป็นแนวทางค่ะ ก่อนพบคำทำนายนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เท่าที่ดูเรามาเริ่มกันที่คนโสดก่อนนะคะ คนโสดช่วงนี้ คุณหรือที่ผ่านมาอาจจะประมาณเหมือนสัก 4-5 เดือนนะคะคุณอาจจะเป็นคนโสดที่ดูเงียบเหงาค่ะหรือรู้สึกว่ามันไม่มีใครมา เติมเต็มหัวใจคุณเลยรู้สึกเหงาๆค่ะแต่เชื่อว่านะคะจากนี้นะค่ะจะมีคนเข้ามานะคะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยคุณเองก็เป็นคนที่ มีเสน่ห์ค่ะดูเป็นคนที่มีความอะไรที่น่าสนใจดูเป็นคนที่โดดเด่นอยู่ค่ะ แต่ว่าคนที่เข้ามาก็เป็นไปได้นะคะว่าอาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่า หรือค่ะถ้าอายุไม่ได้น้อยกว่าก็อาจจะเป็นเหมือนผู้ใหญ่ที่ลักษณะดูแล้วอาจจะมีความเป็นเด็กคือหมายความว่าลักษณะเป็นคนคล่องค่ะเป็นคนคล่องเป็นคนที่ไปโน่นมานี่ค่ะแต่อาจจะมีความใจร้อนนิดๆค่ะ แต่เรียกว่าก็ถือว่า คนที่เข้ามานะคะน่าจะเป็นคนที่ชีวิต เขาหรือเธอคนนั้นน่าจะเป็นคนที่เหมือนประสบความสำเร็จหรือชีวิตค่อนข้างที่จะอยู่ตัวแล้วค่ะมีความมั่นคงค่ะหรือเป็นคนที่มีความน่าสนใจเช่นเดียวกับคุณได้เพราะว่าลักษณะคุณเองก็ดูอาจจะเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ค่ะมีเสน่ห์มีความน่าสนใจแล้วคนที่เข้ามาก็มีลักษณะอาจจะเป็นลักษณะที่มันเป็นไปได้ทั้งสองฝ่ายคือมีอะไรที่ น่าสนใจเป็นคนที่ดูโดดเด่นเหมือนกับคุณค่ะอย่างนี้เรามาดูกันต่อนะคะ แต่เท่าที่ดูนะคะก็คนคนนี้ก็เป็นไปได้นะค่ะว่าอาจจะเป็นคนที่เหมือนเคยมีความรักมาแล้วค่ะแล้วก็อาจจะผิดหวังในเรื่องของความรักค่ะแต่เหมือนยังอาจจะยังมีอะไรที่ดูแล้วตัวเขาหรือเธอคนนั้น ยังเหมือน ในความสัมพันธ์นะคะกับคนที่เขาเลิกไปเนี่ยมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันอาจจะยัง ดูเหมือนมันยังเคลียร์กันไม่ค่อยลงตัวค่ะยังมีอะไรที่เหมือนมันค้างคาอยู่ค่ะ อาจจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับ บ้านหรือเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับทรัพย์สินค่ะหรือเป็นลักษณะอะไรที่เกี่ยวกับครอบครัวได้ นะแล้วทีนี้ดูนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อ ค่ะก็แสดงว่ายังไงคุณก็ต้องมีคนเข้ามานะคะค่ะเพราะว่าลักษณะเนี่ย ไพ่คู่รักนะคุณเองก็ดูหน้าตาดีดูคนที่ช่วงนี้อาจจะมีเสน่ห์ดูเป็นคนที่น่าสนใจโดดเด่น เขาค่ะอาจจะเข้ามาแอบดูมาส่องดูคุณค่ะมาดูคุณอยู่นะค่ะหรือเหมือนแบบทำตัวเป็นแบบ นินจาประมาณนั้นอะค่ะแต่ลักษณะคนนี้ก็ ถ้าดูแล้วค่ะถ้าไม่เด็กก็เป็นผู้ใหญ่ลักษณะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่มั่นคงค่ะถ้าเป็นเจ้าอาจจะเจ้าของธุรกิจหรือเป็นคนที่ทำงานในระดับที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีค่ะ อาจจะเป็นไปได้นะคะเนี่ย หรืออาจจะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งคนได้เพราะว่าลักษณะดูแล้วคุณจะค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะในช่วงเดือนมีนาคมค่ะมีเสน่ห์มันเหมือนมีเสน่ห์หรือมีคนเข้ามาให้เลือกมากกว่าหนึ่งคนอาจจะเป็นทั้งผู้ใหญ่ค่ะหรือเป็นทั้งคนอายุน้อยกว่าค่ะหรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่ค่ะแต่อาจจะมีอะไรอะไรที่ลักษณะที่มีคล้ายๆเด็กค่ะมันก็จะเป็นไปได้ค่ะจะเป็นไปได้ในลักษณะนี้ค่ะ แล้วจะเป็นยังไงต่อนะคะเอาที่ดูความสัมพันธ์มันมีโอกาสจะพัฒนาหรือว่ายังไงไหม ค่ะ ก็ดูแล้วนะคะ มันก็ได้สองอย่างเนาะค่ะอาจจะเป็นลักษณะที่ว่า อาจจะเป็นคนที่มีเหมือนรักต่างวัยคือมีแกลบในเรื่องอายุค่ะอาจจะมากกว่าเยอะหรือน้อยกว่าเยอะหรือมีทั้งมากกว่าและก็มีทั้งน้อยกว่าหรือตัวคุณเองนะคะอาจจะมีคนเก่าๆในชีวิตของคุณนะคะวนเวียนเข้ามาก็ได้ค่ะ คนเก่าเนี่ยอาจจะไม่ได้ว่าจำเป็นจะต้องเป็นคนรักอย่างเดียวก็ได้นะคะเพราะบางคนบอกว่าไม่เอาแล้วคนที่เลิกกันไปค่ะ แต่อาจจะเป็นเหมือนแบบ เพื่อนในวัยเด็กหรือคนที่เราเคยเจอกันสมัยอายุน้อยๆค่ะแล้วได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะซึ่งตอนนี้เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานค่ะมีเงินมีอะไรแล้วแหละแต่ชีวิตก็ดูอาจจะยังเหงาเหงาว้าเหวอยู่ค่ะ ก็ดูแล้วก็จะมี เข้ามานะคะก็จะมาแบบมีการพูดกันคุยค่ะการติดต่อสื่อสารกันค่ะการดูแลอะไรซึ่งกันและกันอยู่เหมือนกันค่ะ ถามแล้วมันจะ ค่ะคุณจะโอเคไหม มีอยู่แล้วนะคะ อัศวินถ้วยหนึ่งไม้ ค่ะ อาจจะเป็นคนไกลกันนะอาจจะเป็นคนไกลกันต่างถิ่นต่างแดนหรือเป็นคนที่อย่างคุณทำงานที่กรุงเทพเขามาจากจังหวัดอื่นแล้วมาเจอกันก็ได้หรือว่าลักษณะคนนี้อาจจะเป็นอาชีพของเขาอาจจะเป็นอาชีพอะไรที่ต้องเดินทางตลอดค่ะคุณมีเกณฑ์ที่ จะเจอกันจากเหมือนมีธุรกิจมีเรื่องการงานหรืออาจจะเจอกันจากช่วงระหว่างการเดินทางดูท่าแล้วนะคะพูดถึงในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยจะมีคนที่จะพยายามเข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณมากเลยนะคะ ทีนี้มันก็อยู่ที่คุณแล้วล่ะค่ะว่าตัดสินใจเนาะตัดสินใจว่า จะอย่างไรเพราะดูเหมือนคุณเองก็อาจจะ เลือกยากอยู่เหมือนกันนะคะ มันไม่รู้จะเลือกใครดีค่ะมันก็อาจจะมีอะไรที่น่าสนใจหรือมีอะไรที่ดูดีไปคนละแบบค่ะก็จะเป็น ในแนวนี้นะคะ เพราะว่าความรักเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่เราเลือกได้ค่ะถ้ามีเข้ามาเราไม่เอาก็ผ่านไปแต่ดูเชื่อว่าคุณมีเสน่ห์ค่ะคุณจะเป็นคนโสดที่มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกค่ะแล้วเรามาดูนะคะไพ่ Lovers Oracle นะคะคำแนะนำจากไพ่จะบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะ ค่ะก็มีนะคะแสดงว่าเนี่ย อาจจะเป็นจากคนอดีตค่ะคนเก่าๆค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าอดีตเนี่ยมันอยู่เบื้องหลังคุณค่ะปลดปล่อยมันค่ะแล้วก็ เขาเรียกว่าโอบรับโอบกอดหรือว่า อ้าแขนรับค่ะ ความเป็นไปได้ใหม่ๆค่ะเพราะว่าทางใหม่เนี่ยมันอาจจะดีสำหรับคุณค่ะ ให้เดินตามด้วยความศรัทธาและความเชื่อมั่นเนาะ ค่ะ ค่ะ เพราะว่าความฝันของคุณนะคะในไม่ช้านะมันจะเป็นจริงค่ะให้ไว้ใจหรือเชื่อใจหัวใจคุณนะคะแล้วก็ดำเนินไปตาม ที่เขาเรียกว่า นำทางค่ะที่หัวใจนำทางค่ะ ทีนี้มาสรุปกันนะคะมาจบกันด้วยที่ ไพ่ Romance Angel อ้าว ค่ะ True Love ค่ะ Very soon ค่ะ โอ้ ค่ะ อะไรอย่างนี้นะคะก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่น่ายินดีอยู่นะคะเนี่ย True Love คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอเหมือนรักแท้เลยนะคะในไม่ช้านะคะมีโอกาสถึงขั้นเหมือนตกลงปรงใจเวดดิ้งเลยนะคะเนี่ยค่ะก็ ขอให้เป็นตามคำทำนายเลยนะคะสำหรับคนโสดค่ะชาวธาตุน้ำค่ะเป็นดีใจด้วยเนาะค่ะก็ขอให้ได้เจอความรักดีๆค่ะเจอคนดีๆความรักดีๆเจอคนที่ใช่นะคะมาต่อกันนะคะสำหรับคนที่มีคู่หรือว่ามีแฟนแล้วค่ะ ในเดือนมีนาคมนี้นะคะเท่าที่ดูบางคู่นะคะอาจจะ แฟนหรือคนคู่ของคุณอาจจะมีเรื่องของการเดินทางค่ะมีเรื่องของการเดินทางมีการเหมือนห่างไกลกันค่ะ ระวังนะคะแต่สิ่งที่ต้องระวัง คือระวังอาจจะมีปากเสียงกันค่ะพอมีปากเสียงกันแล้ว มันอาจจะเหมือน มีใครอะค่ะเหมือนคิดที่จะเดินออกไปจากความสัมพันธ์ค่ะ แต่เท่าที่ดูเนี่ยยังไงพื้นฐานเหมือนพื้นฐานของครอบครัวคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะดูแล้วพื้นฐานของครอบครัวดูแล้วยังถือว่าหนักแน่นมั่นคงอยู่ค่ะแต่ว่าอาจจะเป็นช่วงที่ว่า มันมีการห่างกันได้อาจจะเรื่องของหน้าที่การงานค่ะมันมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันมีปากเสียงมีใครที่เหมือนแบบ เรียกว่าเดินจะแบบจะออกไปจากความสัมพันธ์หรือว่าบางทีก็อาจจะเป็นในเรื่องของการที่ว่า ความไม่เข้าใจกันค่ะก็ หยุดเหมือนไม่คุยกันค่ะแต่จริงๆต่อให้มีปัญหานะคะคิดจะห่างนะแต่มันก็อาจจะเป็นเพียงการห่างกันเพียงแค่สักระยะหนึ่งบางทีบางเรื่องอะค่ะมันก็เป็นเวลาที่มีปัญหากันอะมันก็ต้องใช้เวลาค่ะ ใช้เวลาในการที่รอให้อีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะเหมือนทั้งสองคนอะค่ะทั้งสองฝ่ายอะคือรอให้ทั้งสองฝ่ายใจเย็นลงค่ะ คนเราอะบางทีถ้าคุยกันในช่วงที่ว่ายังร้อนๆทั้งคู่มันก็อาจจะมีแต่พังก็อาจจะมีเวลามีปากเสียงอีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะเขาเรียกว่าเดินหนีไปค่ะเพื่อที่มันจะได้ไม่มีปัญหาอะไรมากขึ้นไปกว่านั้นแล้วเดี๋ยวพอ เขาเรียกว่าใจเย็นลงแล้วก็ค่อยกลับมาคุยกันค่ะ แต่ยังไงดูเหมือนพื้นฐานของความรักค่ะหรือครอบครัวเนี่ยเรื่องการเงินอะไรเนี่ยมันก็ยังดีอยู่อาจจะบางทีเป็นเรื่องของความไม่เข้าใจกันการห่างกันหรือระแวงคิดว่ามีใครเข้ามามือที่สามอะไรอย่างนั้นค่ะ ก็เป็นไปได้นะคะว่าต้องระวังเหมือนกันอาจจะมีเรื่องบางที เหมือนบุคคลที่สามอะไรเข้ามาแต่เท่าที่ดูแล้วอะค่ะเหมือน อาจจะเป็นคนเก่าๆของอีกฝ่ายหนึ่งวนกลับเข้ามาแต่ดูพื้นฐานครอบครัวหรือพื้นฐานความรักของคุณค่ะ ชาวธาตุน้ำนี่ถือว่ายังมั่นคงอยู่ค่ะแต่บางทีต้องเหมือนเขาเรียกว่า ต้องลดอีโก้ลงบ้างนะคะเพราะดูแล้วอะลักษณะต่างฝ่ายบางทีจะมีอีโก้สูงค่ะต้องเขาเรียกเหมือน หวนกลับไปนึกถึงวันเก่าๆค่ะวันที่เหมือนคุณเคยเจอกันครั้งแรกค่ะมันอารมณ์นั้นโมเมนต์นั้นความรู้สึกนั้นมันเป็นอย่างไรค่ะ บางคนมันก็อาจจะลืมไปแล้วค่ะเพราะว่าดูแล้วนะคะคุณกับ คู่รักของคุณเนี่ยเขาเรียกว่า มันเป็นมีความผูกพันกันมาค่ะผูกพันกันมันตัดกันไม่ขาดค่ะเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเหมือนคู่เวรคู่กรรมค่ะตัดกันไม่ขาดเลิกกันยากหรือว่าบางคนเลิกกันไปแล้วค่ะ ยังบางทีเป็นหลายเดือนเลยก็ยังมีการวนกลับมาเพราะ ว่ามันเป็นเหมือนคุณกับเขามันเคยผูกพันกันมามันยังต้องเขาเรียกว่า ชดใช้กันต่อค่ะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้อง คือเราอะค่ะเราดูดวงไว้เราดูไว้เพื่อเป็นแนวทางหรือเราดูไว้เพื่อเราจะได้ระวังอารมณ์ของเราในช่วงเดือนนั้นค่ะแต่ถ้าคนไหนครอบครัวไหนถ้าแต่งงานแล้วนะคะมีบุตรมีลูกก็ถือว่าบางทีลูกนะคะก็อาจจะมีส่วนทำให้บรรยากาศในครอบครัวมันดีขึ้นได้ค่ะแต่ก็เชื่อนะคะว่า คุณสองคนน่ะค่ะตัดกันไม่ขาดเลิกกันยากต่อให้จะเหมือนมีเรื่อง บุคคลที่สามอะไรเข้ามาแล้วทำให้หันหลังแต่ก็เชื่อว่าสักพักหนึ่งค่ะเดี๋ยวคุณก็ต้องกลับมาดีกันค่ะ มันยังมีพันธสัญญามันเลิกกันไม่ได้ค่ะ ค่ะ ความรักนะคะบางทีเขาบอกว่ามันไม่ใช่ศัตรูเนาะค่ะเพราะฉะนั้นอย่าไปตั้งดาบตั้งกำแพงค่ะหรือว่าที่จะฟาดฟันใส่กันค่ะถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะคุณก็เขาเรียกว่าจริงคนรักหรือคู่ของคุณเขาก็เกรงใจคุณมากอะ ค่ะเพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะต้องลดความแข็งลงค่ะ ให้มันซอฟต์ลงหน่อยค่ะหรือถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยคุณก็ค่อนข้างที่จะเกรงใจคนรักหรือคู่ของคุณมากอยู่แล้วค่ะแต่คุณจะใช้อะไรมองว่านะคะ คุณ คู่หรือคุณกับคู่เนี่ยค่ะ เวลาที่มีปัญหากันเนี่ยมองว่าคู่หรือแฟนของคุณเนี่ยค่ะเขาจะเป็นคนที่มีคารมดีอยู่นะค่ะเขาก็อาจจะ บางทีสิ่งที่มันอาจจะเปลี่ยนไปได้เนี่ยก็คือคำพูดค่ะพอคนเราเนาะมันพูดดีแล้วอะค่ะมันก็อาจจะทำให้รู้สึกบรรยากาศมันดีขึ้นค่ะแต่มันเหมือนมีการ ถ้าคนไหนนะคะที่มี ถ้าเป็นแบบเป็นแฟนกันค่ะ น่าจะ สักระยะหนึ่งบางคู่ก็มีเกณฑ์ที่เหมือนในเรื่องของการอาจจะไปทำในเรื่องของธุรกรรมทางกฎหมายก็อาจจะจดทะเบียนค่ะ แต่คนที่มีครอบครัวแล้วค่ะก็อาจจะเป็นการทำธุรกรรมเหมือนกันอาจจะมีการตกลงกันที่จะทำ อาจจะเป็นเรื่องของการตกลงซื้อทรัพย์สินก็ได้นะคะทำธุรกรรมทางกฎหมายร่วมกันค่ะแต่อย่าหวังว่าคือใจนะคะก็คือไม่หวังให้ไปถึงเพราะว่ามันไปถึงขั้นบางคู่ค่ะอาจจะถึงขั้นเหมือน จดทะเบียนสมรสจดทะเบียนหย่าได้ค่ะแต่ถ้ามีปัญหาอะไรนะคะก็ใจเย็นๆแล้วค่อยกลับมาคุยกันค่ะหรืออาจจะปรึกษากับผู้ใหญ่เพราะว่าดูแล้วอ่ะคุณ กับคนรักนะคะ ยังมีเขาเรียกว่ามีความผูกพันต่อกันมันตัดกันไม่ขาดเลิกกันยากหรือว่าเลิกกันแล้วมันก็ยังวนเวียนวนเวียนค่ะแต่สุขหรือทุกข์นะคะมันก็ขึ้นอยู่กับ ชะตากรรมของแต่ละคู่ค่ะ เราก็อย่าตั้งกำแพงหรือว่าตั้งการหรือว่าอีโก้สูงใส่กันมาก ถ้าคนที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้วก็มีเกณฑ์ได้บุตรอยู่นะคะหรือมีโครงการมีอะไรที่จะทำอะไรร่วมกันอยู่นะ น่าจะมีอะไรที่จะทำร่วมกันแต่เชื่อค่ะว่าสุดท้ายนะคะคุณก็จะกลับมาดีกันคุณมีปัญหากันหันหลังกันค่ะ แต่สุดท้ายคุณก็ยังรักกันค่ะคุณก็จะกลับมาดีกันเหมือนเดิมค่ะยิ่งถ้าคนไหนนะคะ แต่งงานแล้วก็มีเกณฑ์จะได้มีบุตรหรือบุตรเนี่ยค่ะอาจจะเป็นเรียกว่าเหมือนโซ่ทองคล้องใจของคุณค่ะเพราะฉะนั้น ก็ ยังค่ะยังเป็นสิ่งที่ดีนะคะยังเชื่อค่ะมีปัญหากันยังต้องกลับมาคืนดีกันค่ะ กลับมาดีกันเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเป็นแฟนก็กลับมาดีกันถ้าเป็นคู่กันก็เรียกว่า กลับมาดีกันหรือว่า ทำดีต่อกันให้มากกว่าเดิมค่ะ ทีนี้มาดูไพ่ Lovers Oracle นะคะ มีคำแนะนำอะไรบ้าง ค่ะ บอกว่าอย่านะคะอย่าตัดสินใจอะไรค่ะบนพื้นฐานของความรู้สึกที่ว่าผิดหรือคุณคิดว่ามันผิดหรือว่าคุณคิดว่าคุณควรทำอะไรค่ะเพราะว่ามันเป็นเพียงแต่การที่ จะนำค่ะความจริงมาสู่ตัวคุณค่ะก็คือแสดงว่าบางที เราอะค่ะอย่าไปแบบ จะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้ค่ะบางทีอย่าไปตัดสินอะไรด้วยเหมือนอคติอะไรประมาณนั้นนะคะค่ะ power นะเขาเรียกว่าคุณมีสัญชาตญาณนะคะ ที่รู้ว่าอะไรเนี่ยมันถูกสำหรับคุณนะคุณก็มีpower หรือมีพลังที่จะ พูดว่าไม่หรือว่าจะเดินต่อไปค่ะเพราะฉะนั้นเท่าที่ดูนะคะคุณยังรักกันคุณจะกลับมาดีกันถ้าใครมีปัญหากันนะคะค่ะ ตอนนี้มา จบด้วยไพ่ Romance Angel นะคะ3ใบ ค่ะเขาบอกว่าถ้าใครมีปัญหาอะไรนะคะอาจจะบางทีปรึกษาเพื่อนได้นะคะปรึกษาเพื่อนขอ คำแนะนำอะไรจากเพื่อนได้ค่ะบางทีเพื่อนอาจจะมามีส่วนช่วยในถ้าใครบางคู่มีปัญหากันค่ะเขาบอก เปิดใจของคุณนะคะเป็นทั้งผู้ให้แล้วก็เหมือนผู้รับเพื่อที่จะได้นำพลังงานที่มันดีขึ้นค่ะ New Love ไม่ได้หมายความว่าจะเจอรักใหม่นะคะมองว่านี่แหละค่ะ ถ้าใครนะคะที่มีปัญหากันแล้วหันหลังอะไรให้กันค่ะจะกลับมาดีกันค่ะมารักกัน เหมือนเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นเหมือนเป็น new love เลยอะค่ะค่ะเหมือนแบบได้เจอคนใหม่เลยอะค่ะก็แสดงว่าจะกลับมาดีกันเหมือนเดิมกลับมาเหมือนครั้งแรกที่เราเจอกันอะไรทำนองนั้นน่ะค่ะก็จบนะคะสำหรับคนที่มีคู่หรือว่ามีแฟนแล้วค่ะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะถ้าชอบฝากกดติดตามแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ